สาม
สวัสดีครับ ตอนนี้บ่อปลาดุกนะครับ ที่ผมปล่อยไว้ที่แล้ว100 ตัวนะครับ โดนศัตรูนะนกปากห่างนะครับ กินไปกับหมดบ่อแล้ววันนี้ก็ อดไม่ลนทนไม่ได้ ทำหุ่นไล่กาครับไล่เลย ไม่รู้จะไล่มันได้หรือเปล่านะ นกปากห่าง ตอนเช้าๆมาลง วันละ10 ตัว20 ตัว นะครับ อย่างนี้จะทำหุ่นไล่กาไล่ดู รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับหอยเชอรี่เลี้ยงไว้ก็ว่าจะ ทำก้อยหอยลงคลิปซะหน่อย ไม่ได้กินเลยอ่ะ นกปากห่างเอาไปกินหมดนะครับ อย่างนี้ทำหุ่นไล่กา
เฮ้ยไอ้หนู นั่งทำอะไรอ๋อตำ
ยังไงพี่สมชาย
เฮ้ยไอ้หน้าสัตว์พลาดแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหม
มันจะไม่ได้ดูนะวะ อ้าวไอ้เหี้ยยีกินนี่ตาไม่ดี แม่งเอ้ยความจังไร
มันจะไล่ให้ผมไหมเนี่ย
ตักกระโดดยกเลิกใบลากิจยกเลิกใบลาพักผ่อนดิ
ฮะ ฮะพี่สมชาย
ฮะ
มันจะไล่ให้ไหมเนี่ย
ต่ำๆดิ
โอ้ยเหี้ยจุดจำทงกระถินเนี่ย
ต่ำกับน้ำอีก นี่มันต้องต่ำโอ้ปัญญาชาติพุทธ พวกไม่มี
ถ่ายดูหน่อย เนี่ยเดี๋ยวให้ลมมันพัดแล้วให้มันโยกเนี่ย
พวกมีมัน
โอเคครับผมเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ